Jesus, will you help me, please? I'm coming home. Jesus, will you help me, please? I'm coming home. I got my bag all packed. I said my last goodbye. I got
มนตรีตำบลอรพิมเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานในวันนี้ ประเพณีวันออกพรรษาถือเป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนาที่พุทธศาสนิกชน ได้มาร่วมทำบุญตักบาตรเทโวและยังได้ร่วม
ความมัน ประธานคณะกรรมการดำเนินงาน กำนันมณีรัตน์นามเกษมกำนันตำบลอรพิม สมาชิกสภาเทศบาลตำบลอรพิมท่านผู้ใหญ่บ้านและพี่น้องประชาชนชาวตำบลอรพิมทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการจัดงานประเพณีวันออกพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือประเพณีกวนข้าวทิพย์ในวันนี้ จากที่ได้รับฟังคำกล่าวรายงานของคณะกรรมการจัดงาน วันออกพรรษาถือเป็นประเพณีที่ชาวพุทธเราได้สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล ซึ่งชาวพุทธเราจะ มาร่วมกันทำบุญตักบาตรเทโวหรือเรียกว่าประเพณีตักบาตรเทโวโลหนะ ซึ่งในวันนี้เรายังได้ร่วมสืบทอดประเพณีกวนข้าวทิพย์ ซึ่งเป็นประเพณีท้องถิ่นที่เราชาวตำบลอรพิมได้จัดทำกันมา เป็นเวลาหลายปีแล้ว จึงนับว่าวันนี้เป็นวันที่ดีที่พี่น้องชาวตำบลอรพิมได้มาร่วมกันทำบุญเนื่องในวันออกพรรษา ร่วมประเพณีกวนข้าว
ก็จะ ทำหน้าที่นะครับเชิญเทพเชิญเทวดาทุกๆพระองค์ที่สิงสถิต ที่อยู่วิมานต่างๆให้มา ร่วมอนุโมทนาบุญกับชาวตำบลอรพิมของเราในวันนี้นะครับ อิตวา นะเมตังสเมตา มนัน ตุ สักเกกาเมเท ชะคาเม ตรุวนา คาเน เกหวะตุมยิเก ตุยะคันตา
อามิตังเมรัตนังปเนตังเอ เตนะตุวาติโหนุ ปลาตปตาปตานาปเนตานะโนสมังกเตนะอิทังวิโพเตนะตนังปเนตังเอ เตนะตุวาติโหนุ ดาคางมตังปเนตังยถาสกัง สุขความเจริญปราศจากโรคาพยาธินานาประการขออวยพรบอกให้ พระไตรรัตน์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องรักษา ขอให้ท่านมีความสุขตลอดปลอดโรคา ศรัทธาทานคนหลักขอให้ทุกท่านมีอายุมั่นขวัญยืน นับ พระสมปองพระสมศรี พระสมบัติเงินทองก็คงมี ในชาตินี้หมดทุกโศกโรคภัยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์วันขอให้คาดเคลื่อนสัพพเคราะห์เดือนขอให้คาดคลายสัพพเคราะห์วันขอให้หายด้วยสัพพพุทธา นุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะจงนำผลเกิดสัพพมงคลสำเร็จสี แม้ทุกท่านจะปรารถนาใดได้ในปัจจพีให้สมที่ปรารถนาสถาพร สัพพธัมมานุภาเวนะจงนำผลเกิดสัพพมงคล สโมสรท่านจะปรารถนาใดได้ดังคำวอนพ้นทุกข์ร้อนก็อุ่นรวยทุกสิ่งสัพพสังฆา นุภาเวนะจงนำผลเกิดสัพพมงคลและค้นหา ให้โลกลึกชื่นชมทุกเวลาข้ามแม่น้ำข้ามคงคาสู่นิพพานเห็นสาธุชนมาร่วมมือร่วมใจกันในวันนี้ ขอให้มีชีวิตเรื่องเดินใจแจ่มใสจิตมโนคิดก่อสร้างทานกุศล เตรียมประสานงานเข้ากองขบวนของกุศลที่ทุกท่านทำจงนำนี้สาธุโหโมทนาวันทานะ ด้วยเดชะกุศลเพิ่มขนาดนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกวิภาและราตรีในชาตินี้หมดทุกโศกสิ้นโรคภัยทั้งเราบรรดาพี่น้องพุทธศาสนิกชนคนดีทั้งหลาย โดยเฉพาะนะครับการกวนข้าวทิพยางูนั้นมีการกวนมาแล้วตั้งแต่สมัย นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับองค์ที่หนึ่งเรียกว่ารัชกาลที่หนึ่ง นะครับมาละเว้นก็รัชกาลที่สองที่สาม นะครับมารัชกาลที่สี่ของแผ่นดินก็ได้มีการประกอบพิธีกวนข้าวทิพยางูได้มีพระราชมาจนถึงปัจจุบันนี้อดีต นะครับนาน นานมาแล้วพี่น้อง นะครับมีลูกสาว ของเสรี ได้กรุงเทพว่า คนพญานิคม และอุรุเวลาตามที่สมัยพักก่อน นะครับได้ประกอบพิธีกวนข้าวทิพย์ ไปถวายแก่ลูกเทวดา นะครับ เพราะนางสุชาดานี่เป็นลูกสาวของอุรุเวลานะครับพี่น้อง เป็นลูกสาวของ เศรษฐี บ้านตำบลเสนานิคม นะครับได้ไปบวงสรวงเทพยดาเอาไว้ที่ต้นไทรใหญ่ ให้ทาน
นะครับเพื่อเป็นความปลอดภัยกับน้องของเรานะครับและนำของของของเราฝากลูกฝากหลานฝากพ่อฝากแม่ฝากปู่ย่าตายายฝากแฟนฝากกิ๊กนะครับ ใส่ถุงไปให้เรียบร้อยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับขอให้ใส่ถุงนะครับเพื่อความปลอดภัย เพราะว่าถ้าถุงไปแล้วมันจะเสียมันจะหล่นครับมันจะหล่นต้องใส่ถุงเท่านั้นนะครับ บางคนจะดูเสียก็มันอันตรายนะจ๊ะ อาพี่น้องจ้าเชิญจ้าเชิญยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับจะว่าถูกก็ถูกจะว่า
มีส่วนร่วม
จ้า เดี๋ยวตัวมาสีดังเลยจ้ะ
ปลูกบ้านภายในตำบลและพี่น้องพุทธศาสนิกชนที่หลั่งไหลเข้ามา
อาเสียดายมารางวัลให้ทำให้หน่อยเด้อนะ
และก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ
นะ มาได้
ที่ได้มาบริจาคบัตร
เอาเอาเอาให้ใครแล้วนะครับเป็นผู้
สองละยี่สิบบาท
เอายี่สิบบาทต่อหนึ่งใบเอาแถมมาใหม่สามซองเอาไปต้มกินไปเลย
แถวมาสามสองแถมน้ำมันอีกหนึ่งขวดเอาแถมน้ำมันอีกหนึ่งขวด
น้ำมันอีกได้นี่
ใจดี ทางแจกทางแถมไปเลยนะครับ ยี่สิบบาทยี่สิบบาทนะครับรอบนี้เลขเข้ามาเลขเข้ามาสนจิตสนใจก็ขอเชิญครับ จะได้กระติกน้ำร้อนน้ำมันหนึ่งขวดมาม่าสามซองครับจะเป็นของใคร
เอายี่สิบบาทต่อหนึ่งใบใบละยี่สิบบาท
ใครจะเป็นผู้ที่โชคดี มันจะหกชายจังเชแล้วจังเชจะได้หรอว่ารอดู <laughs> เออมันจะหายจังเชแล้วมันวิ่งไปหาจังเชเลย เออได้หมอข้าว เจ้าการน้ำร้อนพอดีเออ เดี๋ยวแขกว่าช่างเชนมีลูกอ่อนนะ <laughs> เอารอบนี้เลขเข้ามาเลขเข้ามาครับรอบละยี่ใบละยี่สิบบาทอักษรละยี่สิบบาทหมดหรือยังครับ
ไอ้กันเนาะพี่น้องเองอย่าว่ากันไอ้สองใบสองใบ
เอออย่าว่ากันเด้อ
เอาเหลือกี่ใบ
เหลือกี่ใบ
อ่ะสองใบ
เอาจากเชนเอาไป
สี่สิบ
<laughs> อ้อนวอนเธออีกสักครั้ง เธอคงไม่ฟังต่อไป ทางลูกรัง มากมายด้วยอุปสรรค เธอจึงตัดฉากเดินออกจากเส้นทางใจ